อยของกินภูเก็ตร้อยร้อย
ตู้โบ้ รู้จักแล้วนะคะ ตู้โบ้หรือว่าโบโบจาจ้าหรือว่าภาษากลางเขาเรียกว่าต้มบวชรวมมิตรเป็นขนมหวานพื้นบ้านของจังหวัดภูเก็ต
โอเคนะครับ ตู้โบ้นะครับ รู้จักกันแล้วนะ นี่ ป้าพรทำให้ดูนะครับ FC ขอมาว่าขอดูตู้โบ้หน่อยนี่นะครับ ตู้โบ้ก็คือต้มบวชรวมมิตรนั่นเองนะครับ นี่แต่หลักๆของพังงาภูเก็ตจะแตกต่างตรงที่ว่าเราใส่แป้งมันสำปะหลังนะครับนี่แป้งที่ว่าเป็นใสๆนั่นนะครับ ความอร่อยมันอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็มีถั่วยอแย้หรือว่าถั่วแดง มีมันม่วง มีมันเทศ มีเผือกแล้วแต่เราจะใส่นะครับ เป็นต้มบวชรวมมิตรนั่นเองโอเคนะป้าพรก็จะลองชิมนะครับ แล้วก็ความอร่อยของมันนะครับ คือแป้งมันสำปะหลังนี่เอง
เหนียวนุ่มกำลังดีเลยค่ะแป้ง
โอเคนะครับ
คลิปนี้ป้าพรก็ไปแล้วนะคะ คลิปหน้าป้าพรที่มาทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
โอเค FC บอกมานะ อยากกินอาหารอะไรภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวป้าพรจะทำให้ดู
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์